โคตรเราก็เอาไปไงตอนเย็น
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินลักสละกันเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตั้งแล้วว่าไงถอดเสียบมัน ใส่ไป
ไม่ใช่
เอาไปคามือ
วันนี้ออกมารับเงินเดือนจ้าพี่น้องจ้า
ฝนตกจริง
มันเป็นคอ
สาวเตได้เงินเดือนเท่าไหร่มาดูกันนะคะ
มันแรง
นี่ของสาวเต1,200 1,300นะคะ นี่ของบ่าวแอ 1,100 1,200 1,200 2,200นะของบ่าวแอ
มันแค่ช่วง มันแพงแค่ช่วงกู้ ตาเขาแล้วกัน ไป ตาแล้วกันพอลมเฉย
รับเงินเดือนกันจ้า
ว่า
นี่แหละ ค่าแฮงของเฮานะคะ วันนี้รับเงินค่าแฮงค่ะ
เปิดโอ้ย ตะกี้ไม่ได้เปิด
น้องจ้า หน้าบ้านป้าเนี่ยรับเงิน เราจ่ายให้แล้วเนี่ยแต่เลยถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยของบ่าวแอ
ตกลงขาแพงไว้นะตีนแพง
1,200 1,200ของสเตได้ 1,300จ้า
นั่งรถแล้วเนี่ย
นี่แหละ
วีลแชร์เหรอ
เงินน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ พี่น้องค่ะ เงินน้ำรักน้ำแรง นะคะ
พลิกไปเวลาอะไร
อืม
รวมกัน
เดินขาพับเลยอ่ะ
วัน
ก็ได้ 3,500จ้า
ใส่ไหม
วันก็หาย
ใช่ไหม เออใช่ 3,500
เจ็บ เจ็บเสพนะ
อืม
นี่ ค่าแรง
ยกตกค้างนะ
อาทิตย์นี้ ได้แค่นี้จ้า
เป็นอะไรตกค้าง
แค่นี้ก็รู้แล้วแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วค่ะ
ข้อเข้า ข้อแข็ง
โอเคนะคะวันนี้ไม่มีอะไรทำออกมารับเงิน
แม่เดินหกล้มเมื่อเช้า
วันอาทิตย์วันนี้หยุดงานก็เลย
ล้มข้อพับไง ข้อพับ
เจ็บนะคะไอ้ตีนมันแพงไงสิ
ออกมารับเงินจ้ะ
ก็บอก
มันแพงซื้อไม่ได้
ตะเกีย ตะเกียล้มตะเกียล้ม
พลิกโอเคโอเค
มันแพงเลยชื่อไม่ได้ไม่ได้ชื่อ
<laughs>
พลิก
มันแพง
พลิกพลิกไม่
ล้มแล้วมันแพง ถ้าไม่ล้มแล้วไม่แพงแล้วถูกเนาะอันนี้ล้มแล้วแพง
ล้มปุ๊บแพงปุ๊บตีนอันนี้ล้มปุ๊บตีนแพงปุ๊บวิ่งเข้าบ้านไง หากินได้เนี่ย
นั่งเล่นอยู่บ้านป้ารับเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่าแก่ก็ นอนแล้ว แล้วก็กลับแล้ว กลับแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ
ไปมาเก็บกัน
หลังจากรับเงินแล้วได้เงินออกแล้วมาซื้อกับข้าวกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า พามาเดินตลาดซื้อกับข้าวกันจ้า มีปูมีปลา มีปู ก็บ่อยากเนาะ ซื้อซีนเอาแอร์ซื้อซีนมาก้อยเด้อ กินด้วยกันนะคะ ได้ซี้นเมือก้อยบ่ค่ะ สีแดงขนาดเลยนะ
บางๆ นะ
แดงเพียบ โคน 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 เอาตับด้วย ตับ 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 ไปเบิ่งอย่างอื่นถ่าเด้อ ต้นหอม อุ้ย เอาแตง อุ้ย ตาย
เอามะนาวเปล่า มะนาวก็
มะนาวมีแล้วค่ะ มะนาว เอาอันนี้กับอันนี้ แล้วก็อยากได้มะเขือด้วย 20 บาทได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ